เตรียมไว้สวยไปมั้ง มันๆครับมันๆตัวใหญ่ สวัสดีครับพบกับผมครัวเก้ายอดคือเก่าครับบ่ได้พ้อกันหลายมื้อบ่ได้พ้อกันดนม่วนเป็นเดือนแล้วพี่น้อง หัวหลั่นยังไงรอบนี้ ผมนี่ เอิ้นว่าหยังล่ะ ยาโดบ เนาะ ยาโดบอีสาน มาแนะนำพี่น้องบ่หลายใหญ่ห่างนี่ผมสิให้พี่น้องเบิ่งหลายผมได้มาหลายคนนะผมให้พี่น้องเบิ่ง ได้มาหลาย เดี๋ยวผมสิ แผ่นกล้องเปลี่ยนกล้องให้พี่น้องเบิ่งแล้วผมสิแกะให้เบิ่งว่าไอ้ข้างในนี่คือหยังยังขี้แมวเดี๋ยวมันคลอขี้เลียหลายพี่น้องผมได้มาหลายเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเนาะ เอาละครับพี่น้องไปก็ แผ่นกล้องเปลี่ยนกล้องมางานช่างให้พี่น้องได้เบิ่งเลย อันนี้เขาเอิ้นด้วง อิหยังก็ ด้วงบักงิ้วผาพี่น้องหรือว่าอาจจะอยู่ น้ำต้นบักงิ้วธรรมดาเฮาก็ได้เนี่ยเอาผมดีดแห้งโพดเนี่ยพี่น้องผมให้เบิ่งข้างในมันนี่ผมดีดออกมา ลักษณะตัวนี่เป็นจังซี่พี่น้อง เนี่ย ทางภาคอีสานทางบ้านเฮานี่ก็ส่วนมากเขาก็ จะไปดองเหล้าหรือไปขั่วเนาะพี่น้องเนาะไปขั่วไปทอดกินจังซี่ก็ได้พี่น้อง อ่ะ หลายตัวแหละที่มันแตกนะพี่น้องมันหลายอันเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ดังลอกๆๆน่าจะเป็นตัวเดี๋ยวที่พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นตัวเลยครับสมมุติว่าเป็นตัวตัวนี้ยังอ่อนอยู่เอ้ากระเด็นนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง คือมันจะเป็นแมงมานี่หรือเขาจะเอิ้นด้วงเอียงละแขว แขวมันกัดเจ็บๆมันหอกอะไรเรียกนี่คือมันห่วมที่เป็นตัวห่วมที่ออกแล้วตัวนี้ ห่วมที่ออกแล้ว มันแก่แล้วบอกง่ายๆซะนี่คือตัวอ่อนมันสิมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอาลงไปซะก่อนเดี๋ยวผมไปแกะเบิดแล้วผมก็สิ เอามาเฮ็ดเป็น เอามาขั่วซะปลาดองเราบ่ได้ มันจะ คือว่ามันจะผิดกฎของ YouTube เนาะพี่น้องเนาะกฎของ YouTube มันจะมีเหล้ามีหยังบ่ได้นี่พี่น้องตัวอ่อนมัน นี่ดากมันก็ยังอ่อนๆ มันก็จะเป็นมันๆเนาะพี่น้องเป็นมันๆนี่ผมค่อยๆแกะเบิ่ง ค่อยๆแกะเบิ่งนี่เห็นบ่เห็นว่าข้างในมันก็จะเป็นตัวอ่อน เป็นดวงพี่น้อง มันหวาน โดนแล้วผมบ่ได้กิน แต่ เคยได้กินแต่เป็นนิดหน่อยพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่หาสู่กิน พอดีผม ปีที่แล้วผมปั๊มโคบักงิ้วไว้พี่น้องปั๊มโคบักงิ้วไว้เก็บบ่เบิด ปีนี้มันก็เลย ผมก็เลยเอากองไว้ปีนี้มันก็เลยเป็นดวงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผมแกะอันเบิด โอ้ตัวนี้เป็นตัวอ่อนพี่น้องโอ้ยมึงโอ้ยขาดโอ้ยเสียดายเสียดาย นี่ตัวนี้โคตรงามเลยพี่น้องเหมือนจักจั่นบ่เอาไปทางนอกดีกว่าตัวได้แกะแล้วไปทางนอก มันจังบ่แตก อ่ะ เอาไต่ไปพุ่นตัวนึง นี่แหละอันที่มันแตกพี่น้องที่ตอนผมแกะออกมันแตกมันจะอยู่น้ำ ขอนไม้งิ้วเป็นสันพี่น้องเป็นขอนไม้งิ้วเป็น มาหิวผาหรือหิวธรรมดาเฮานี่แหละก็มี ตัวนี้ตัวน้อยมันตัวน้อยมันก็มี ตัวน้อยผมก็บ่มั่นใจพี่น้องว่ามันจะเป็นออกมาเป็นตัวแบบใดแต่ประมาณไหนเป็นแมงมะนี่กันนี่เนาะ เอ้ากระเด็น ดีดแห้งก็บ่ดีปานใดเด้พี่น้องดีดแบบผมนี่บ่ดีปานใดเพราะว่าบางทีเฮาไปดีดมันแตกเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยนั่นเห็นบ่ดีดมันก็จะแตกใครอยู่คือบ่แตกเอ้า ว่าถ้าดีดแห้งบ่ดีดีดเอาดีดเอาใจฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะยัน คลิปยาว โอ้เอาเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่าผมสิไปเฮ็ดเมนูอิหยังกิน ได้กินแบบใด ผมจำได้ว่ามันจะเป็นมันๆหวานๆพี่น้องรสชาติมันเป็นมันๆหวานๆโอ้ยตัวใหญ่ครับตัวนี้ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เคยได้กินโอ้ยหลายปีแล้ว โอ้โหตัวนี้แม่ แขวมันแข็งพี่น้องมันกัดดอกกัดบ่อนได้ บนทั้งตารางก็มีบักหลายตัวนึงซุ่มมันแตก มันแตกออกโอ้ยเสียดายครับเสียดายครับ ตะกี้เป็นจังหน่อยหางุ้มหาผ้าเพิ่นหยังก็ผ้ากล้อมผ้า ตกปอกบ่ภาคอีสานว่า <laughs> ผ้าน้อยๆมีดขี้เมียงเอาไปฟันน้ำกงงิ้วพี่น้อง มันก็บ่ค่อยมีนอนบ่อนตาย กงงิ้วต้นใดอายุหลายๆอ้อมที่ตายเนี่ยตัวนั้นมันจะมีหรือว่าซุ่มใดที่เขาปั๊มไว้นะพี่น้อง จะมีโอ้ตัวนี้แข็งแล้วที่กัดเจ็บอยู่เด่นสีกระตางงูเลย โอ้เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเสียดายครับ ข้อขาดเลย ตัวนี้มีหนวดมันพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดาย ตัวอ่อน มันห่วมที่เป็นปีกเป็นหยัง นี่บ่เกิน2-3มื้อเป็นปีกมันหลายพี่น้องแต่ผมมันบ่ได้เอา ผมบ่ได้เอามีดไปฟันเอา มันหลายอยู่ ผมก็เลยได้แต่ตัวใดมันอยู่นอกๆตัวใดมันแกะได้ตัวนึงอยู่นอกๆจุ่มอยู่ข้างในแข็งๆผมก็เอาออกบ่ได้ปล่อยไว้หั่นซะก่อน ผมว่าผมสิเอามาเฮ็ดฟืนมันสิเฮ็ดฟืนได้บ่วะ ไม่หิว มันมื้อใดผมสิลองมาผ่าเบิ่งคันเฮ็ดฟืนได้ผมก็สิมาเฮ็ดฟืนคันผ่าเอามา เฮ็ดกินอีกเหลือหลายอยู่ในหั่น แกะ แกะมาโอ้หลาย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  โอ้ อาจจะมือสั่นๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อโกดกาแฟ คือโกดอีหยังแล้ว <laughs> มันบ่พอ40บ่เหรอ <laughs> บ่ได้กิน40โดนบ่เหรอนี่นะทั้งตารางกูนะซุ่มมันแตกออกเอ้า ใส่งวมทั้งหนึ่งใส่เข้าไป เกือบแตก เหมือนจักจั่นบ่พี่น้องเหมือนจักจั่นอ่อนเนาะเหมือนจักจั่นอ่อน โอ้ยยุงก็กัด ผมก็สิบ่ขัวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผมขัวแล้วผมจังสิเอามากินให้เบิ่งว่ากินจั่งใดล่ะหน้าตาออกมาเป็นแบบใดผมสิเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องบ่ต้องใส่ผักอีตอกอีตู่บ่ต้องใส่เนี่ยขัวแบบบ้านๆขัวใส่เกลือธรรมดา ขัวห้อยรสดีธรรมดาพี่น้อง ว่ารสชาติมันแซ่บส่ำใด โอ้ยตัวใหญ่ครับเป็นตามัน เป็นตาหวาน ตัวนี้ หัวมันคือจักจั่นหัวมันสิเป็นปีกพี่น้อง เนี่ย โอ้ตัวนี้ครับ นี่ซุ่มนี่มันจะ พอขัวแล้วมันแข็ง อ่อนหลอดมัน หวาน ถ้าผมเคยกินมันนี่ก็คล้ายๆกันกับ กุลูดังอั่วอยู่ นำ ต้นกล้วยอะพี่น้อง พี่น้องอีสานตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็คือสิ เคยเนาะแต่พ่อแต่แม่เพิ่นหาให้กินเนาะ เพิ่นพาหาเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าใหญ่ขึ้นมาจั่งซี้แล้ว ไผสิไปดูหาผู้ใดสิไปวางหา ผมก็บ่วางหาดอกพอดีผมไปสอกหาฟืนผมเห็นเอ้าเป็นตาดีเด้ว่ะผมก็เลยหาออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ผมเลยหาออกมาเบิ่งเป็นตาได้หลายแท้ว่ะ ก็ได้หลายอีหลีพี่น้อง ได้หน่อยๆผมก็คือสิบ่เอาดอกเดี๋ยวเบิ่งกันถึงอีหน่อยๆ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วก็เอ้าพอดีแล้วว่ะ ได้มาถ่ายคลิปไปเลยว่ะ เอ้า บาดนี้เบิดแล้วบาดเบิดหรือยัง อาจจะยาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อแต่ว่า พี่น้องเบิ่งให้มันจบเบิ่งว่าผมสิไปเฮ็ดอิหยังกินแล้วก็ รสชาติสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาสาธยายรสชาติ ผมก็แทบจะจำ รสชาติบ่ได้แล้วพี่น้อง มันหลายปีแล้วเนาะบ่ได้กินหลายปีแล้ว แต่ เป็นเด็กน้อยผู้นั้นนี่ก็ เฒ่าละ แป30แล้วอายุก็ได้ เอาเบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้วเอาเหลือแต่ตัวมันไต่ไต่น้ำขากล่องผมเต็มอยู่บัดนี้ ไต่น้ำขากล่องแซวอยู่บัดนี้เอา เอาแล้วพี่น้องบัดนี้ผมสิเอาซุ่มหมูนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาไต่หนีเบิด ผมจะเอาซุ่มหมูนี่ แล้วก็เอาเปลือกมันฟักมันเนี่ยไปถิ่มนะพี่น้องเอา กัดกัดกัดอู้กัดเจ็บเถอะวะ อุ้ยอ่อนๆนี่กัดเจ็บครับ เอา แล้วผมสิเอาไปล้างแล้วผมสิเฮ็ดเป็นนั่งกิน แล้วผมสิมากินให้พี่น้องเบิ่งเลยมาอธิบายรสชาติมันเป็นยังไงพี่น้องเนาะ ติดตามต่อไปพี่น้อง เอาละครับบัดพี่ครับพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวพอดีน้ำมันแตกใส่พี่น้อง ผมว่าผมที่ขัวผมกระทอดพี่น้องเบิ่งหน้าตาของมันพี่น้อง หน้าตาของมัน คือ ผมขันล้างกระทะบนยังดอกกระทะพอดีกระทะมันมีคราบน้ำมันอยู่ ที่ทอดไข่มื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะในหน้าตาเอาเงี้ยโอ้ยเสียดายเก็บมันก่อนยังฮ้อนพี่น้องยังฮ้อนเอาละผมสิมาลองชิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะว่า มันที่เป็นรสชาติจังไดทั้งตัวที่เป็นดวงใหญ่ดวงน้อย หรือที่เป็น แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเริ่มบักแข็งๆนี่ก่อนบักมันกัดผมมาให้ เตรียมไว้โชว์ให้พี่น้อง มันๆครับมันๆตัวใหญ่ มันๆหวานๆเนื้อๆแซ่บเลย ผู้ใดปีกขายอีหยังนั่นน่ะ <laughs> ไอ้เสียงดังแน่พี่น้องรถเรียนไร ตัวน้อยพี่น้อง ตัวคล้ายจักจั่นนี่ใช่เนาะ ผมอยากลองกินเหมือนกัน ผมบ่เคยเห็นแบบนี้เลยมันก็เป็นอย่างไรผมบ่เคยเห็น แต่ว่าตัวนี้อ่ะ จะยุ่นเหนียวแน่หยาบๆพี่น้อง แล้วก็หอม ไปตัวนี้ผมอยากลองผมบ่เคยเห็นในที่ผมแกะมาผมบ่เคยเห็น ตัวนี้แซ่บกว่าหวานครับ หวานพี่น้องหวาน แซ่บหวานมัน ไปลองมึงกับพี่น้องเด้อบ้านผู้ใด นี่ ต่อนิ้วผาต่อมีนิ้วธรรมดาเฮา ลองมึง <laughs> ขออนุญาตพี่น้องดูดนิ้วแล้วแซ่บไหม ไปลองแกะเปลือกมันออกจะเห็นเป็นรูเป็นรูอะไรเป็นฝักขาวๆพี่น้อง แล้วก็ลองกระเทาะแล้วก็เฮ็ดแบบผมเบิ่งกินเบิ่ง ทางอีสานบ้านผมเขาว่า มันเป็นยาโดปผมได้ครับบ่ธรรมดาเลยเป็นยาโดป บำรุงกำลังกินแล้วแข็งแรงไม่มี <laughs> เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เงาแล้วพอกันซ้ำนี้ครับพี่น้องผมขออนุญาตไป เมียนเมาอันเบิดก่อน <laughs> พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ